ตรงนั้นมันยังบ่มีเลย เรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยทั้งเปลี่ยนกล่องน้ำมันเครื่องครับผมกล่องโซล่าแล้วก็กล่องนักน้ำแล้วก็น้ำมันเครื่องครับผมสี่อย่างเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นรถสตาร์ทบ่ติดเลยครับผมถ้าเกิดเขาบ่มาแยกน้ำมันขึ้นเพราะว่าน้ำมันมันบ่มีนะครับผมเอาไปเบิ่งน้ำมันตรงนั้นมันยังบ่มีเลย ครับผมสวัสดีครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวโน่ชาแนลคือเก่าแล้วครับผมคลิปนี้ครับผมมื้อนี้กับบ่าวโน่กับสิพามา เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับผมรถ10ล้อนะครับผมรถ10ล้อนะครับพี่น้องมื้อนี้ ถึงรอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับผมถึงรอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมื้อนี้ที่ได้มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับผม ก็เป็น10ล้อ victor500 นะครับผม victor 500หน้าขาวนะครับผมรุ่นใหม่นะครับผมเพราะว่าหมดประกันแล้วนะครับผม หมดประกันแล้วนะครับผมเราต้องมาเปลี่ยนเองนะครับผมเราต้องมาเปลี่ยนเองเลยพี่น้องหมดประกันแล้วก็บ่อยากไปจ้างช่างเพิ่นนะครับผมอันใดพ่อเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปนะครับพี่น้องเราสิพาไปเมืองไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมว่า เฮาสิต้องเริ่มต้นแบบใดนะครับผมสำหรับ คนที่สิเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเองนะครับผมคนที่สิเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเองสำหรับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถบรรทุกนะครับผมว่า ต้องเฮ็ดจังใดไปจังใดเฮ็ดแบบใดนะครับผมมื้อนี้บ่าวโน่ก็สิมาแบ่งปัน หรือว่าเทคนิคหรือว่าความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมเฮาก็สิมาเริ่มต้นขั้นแรกนะครับผมเฮาต้องรู้ก่อนว่า น้ำมันเครื่องนี่ของรถบรรทุกครับผมแต่ละรุ่น ที่บ่คือกันนะครับผมแต่ว่าอันนี้ของบ่าวโน่ชาแนลครับผม เป็นเครื่อง260ครับผม260ครับผม victor 500ครับผมตามคู่มือนะครับผมใช้น้ำมันเครื่องอยู่ที่ครับผมใช้น้ำมันเครื่องอยู่ที่ 12.9 ครับผม 12.9 ลิตรนั่นแหละครับพี่น้อง 12.9 ลิตรแต่ว่ามื้อนี้บ่าวโน่ก็ได้เตรียมมาแล้วนะครับผมก็ได้เตรียมมาแล้ว ครับผมก็ได้เตรียมมาแล้วนะครับผม
รีวิวขายสินค้า
ครับผมได้เตรียมมาแล้วมื้อนี้ก็ เตรียม น้ำมันเครื่องมาเรียบร้อยแล้วสิพาไปเมืองนะครับผมว่าน้ำมันเตียกะสิมีน้ำมันเครื่องนะครับผมมื้อนี้ทาบาโนก็สิเปลี่ยนคือ เยลโล่ครับผมอันนี้ที่เฮาใส่นะครับผม 15W-40 นะครับผมอันนี้บาโนก็บ่ได้รีวิวสินค้าเพิ่นดอกอันนี้คือไม้เมืองนะครับผมครับผมใส่ 12.9 ลิตรนะครับผมมื้อนี้เด้อครับผมแล้วก็มีกอง ครับผมก็สิมีกองดีเซลครับผมแล้วก็กองนักน้ำแล้วก็กองเครื่องนะครับผมมีประมาณนี้ครับผมที่เปลี่ยนมือนี้ครับผมถึงรอบครับผมเปลี่ยนแบบ จังไดล่ะ เอาแบบ ธรรมดา เปลี่ยนแบบพื้นฐานนะครับผมเปลี่ยนแบบพื้นฐานนะก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพาไปเมืองเลยครับผมว่าต้องไปเฮ็ดจังใดนะครับผม ครับผมขั้นแรกครับผม ขั้นแรกเขาก็ต้องเข้ามาครับผม ก่อนที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องได้เขาก็ต้องเข้ามาเมืองครับผมนี่ครับผม ใต้ท้องเด้อพี่น้องใต้ท้องอ้าว ใต้ท้องก็คือฝา หมุนน้ำมันเครื่องออกนะครับผมฝาหมุนน้ำมันเครื่องออกไปละนี่เด้อพี่น้องใส่ข้อตรงนี้ที่ใส่ประแจเบอร์24นะครับผมตรงนี้ใส่ประแจเบอร์24เนาะนี่ก็คือเขาต้องมาคายน็อตตัวนี้ออกเพื่อที่เดี๋ยวน้ำมันเครื่องออกก่อนนะครับผม เราเคยได้คายไปเลยเขาต้องเตรียมแกนร่อนมาใส่นะครับ อันนี้คือเป็นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับผมส่วนกล่องอยู่อีกบองนึง เอาขึ้นยาวเลย หมุนทางไหน
ชุกไปพุ่น
ฮะ หมุนไปทางไหน
ชุกชุก รู้อยากชุกไหม
อันนี้เขาต้องใส่ด้ามตอนป่ะ
อืม
อ้าวเนี่ย เอาเซตเดียว
หมุนอีกแน่
เห็นป่ะอย่างเนี้ย ฮะ เห็นป่ะ
เห็น
โอ้ เอาเข้ากะหลังจากนั้นเข้ากะ ไปเปิดฝาครับผม ไปเปิดฝาน้ำมันเครื่องเด้อครับพี่น้อง อันนี้ก็รอให้มันเหมือนก่อน เดี๋ยวอีกข้ามาเมืองฝาน้ำมันเครื่องครับ อันนี้เปิดฝาน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อที่ที่ให้น้ำมันเครื่องไหลเร็วครับพี่น้อง น้ำมันเครื่องนี่ใส่อยู่ที่ 12.9 ลิตรนะครับผม 12.9 ลิตรเปิดเพื่อที่ให้น้ำมันเครื่องมันไหลออกครับพี่น้อง ครับผมเฮาที่เปลี่ยนอยู่ สี่อย่างนะครับผมคือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็กรองน้ำมันเครื่องครับผมแล้วก็ กรองโซล่าแล้วก็กรองดักน้ำนะครับผมสี่อย่างหลักๆครับผมมือนี้ ที่เฮาสิมาเปลี่ยนกันครับพี่น้อง เดี๋ยวกาสีได้เปลี่ยนกรองดักน้ำเลยนะครับพี่น้อง เพื่อที่ว่าเป็นการเสียเวลา กล่องดักน้ำตรงนี้คือสำคัญนะครับผม สำคัญคือเราต้องอย่าลืมคายน็อตตัวนี้ออกด้วยพี่น้องอันนี้เป็นของ เนี่ยคายน็อตตัวนี้ออกเนี่ยเพื่อที่สีว่าให้น้ำมันไหลครับผม มันขันออกเด้อเนาะ นี่เด้อครับพี่น้อง นี่เด้อครับผม น็อตตัวนี้เป็นน็อต คล้ายๆว่ามันเอิ้นนี่ยังก่อน
อืม
บ่ให้น้ำมันมันไหลออกไหมคันเฮาบ่ขันตัวนี้น้ำมันไหลเด้
นั่น
มันเอิ้นนี่ยัง
จัก
ฮะ
ไม่รู้
เพื่อที่สิบ่ให้น้ำมันมันไหลครับพี่น้องนี่ คันเฮาบ่คายตัวนี้ออกน้ำมันมันสิไหลนะครับ แล้วมันเป็นอย่างวะมันเป็นไรวะงง แล้วก็หลังจากตอนนั้นเขาสิเปลี่ยนครับผม อันนี้คือเปลี่ยนกล่องดักน้ำนะครับ เห็นว่าข้างล่างไหมเห็นนี่ไหมข้างล่างไหม
เรื่องก็เห็น
เนี่ย อันนี้เขาดีเป็นการคาย น้ำมันดีเซลด้วยพี่น้องคายมันออกก่อน ยังไงเนี่ยครับ <laughs> มันเฮียเราพี่น้องมันจะเฮีย อันนี้เป็นการ เอาน้ำมันดีเซลออกก่อนนะครับผม เพื่อเขาบอกออกสิเปลี่ยนกล่องก็ได้นะครับ มันขั้นนี้ขึ้นหน่อยเดี๋ยว มันขั้นบุญ2 ขวดได้ดิ มือนั่นนะผมไม่ได้ยกตัวนี้ออกมันเลยนั่น มันคือขวดเดียวนึงวะ แปลว่า นี่คือเปลี่ยนที่เปลี่ยนกล่องนะครับผมแบบเร่งๆเลยมือนี้ พอใครมีเวลาแบบไหนครับมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเมืองเลยเด้อบัดนี้ครับ ต่อไปนี่
อืม
ฮะ อยู่ใส่กวางในเช้า ไปเอากวางมาดู
กองอยู่ไส
อยู่ดากรถ กับกระดาษทิชชู่ตัวเองด้วยเลยเทตอนนี้คือไม่เห็นไกลๆด้วยทางนี่
โอ้
นี่ไหมตั้งใจนี่เห็นบ่
เห็นในนี้ชัดเจนกันเลย
อันนี้มือหมุนก็ออกเด้อปกติมันสิใส่แบบแก่เด้อพี่น้องนี่ตัวค่ายกวางนี่ เอามากระดาษทิชชู่อยู่ไหน เอาแบบเร็วๆเลยเอา ปกติมันคือหลายกว่านี้ว่ะ แกะได้แค่อันกล้องสีเหลืองอ่ะ ว้าวว่าอย่างปกติผมไม่ว่างนี่มันจะถืออะไร นี่เด้อเราต้องเปลี่ยนอย่างมันเอิ่นอย่างนี้ลูกยางครับอันนี้เราต้องเปลี่ยน ลูกยางเด้อพี่น้อง ซีนน่ะนะบางคนก็เอิ้นซีนบางคนก็เอิ้นลูกยางแล้วแต่ผู้มัก ทำความสะอาดมันจักหน่อยอาจสิเลอะเทอะเด้อครับผมอาจสิเลอะเทอะจักหน่อยก็บ่เป็นหยังดอก สร้างเป็นจังซี่ล่ะ
เงียหน่อยน้ำ
อันน้อยบ่เนี่ยอันนี้ เปลี่ยนหน่อยเด้อพี่น้องนี่อันเก่ากับอันใหม่ครับผมเนี่ย อันเก่ากับอันใหม่ครับผม เขียวโทรศัพท์มาถ่ายรูปไปไหมถ่ายภาพนิ่งไว้แล้วก็ส่งให้เขาว่าเปลี่ยนแล้ว อันนี้เปลี่ยนนี่ลูกยางด้วยครับผม ลูกยางเขาที่แถมมาให้นำเวลาเขาซื้อกล่อง อันนี้คือเป็นการเปลี่ยนกล่องดักน้ำครับผม กล่องดักน้ำหลังจากนั้นเขาหมุนเขาเลยเด้อพี่น้อง นี่แหละง่ายๆ เอาพ่อแน่นๆตึงๆมือพ่อ ไม่ต้องแห้งแล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัว24ครับ ได้อยู่ อันนี้พอถึงมือพ่อนะครับผมอันนี้เรียบร้อย ครับผมอันนี้ก็คือ เรียบร้อย สำหรับการเปลี่ยน กล่องดักน้ำครับพี่น้องอาจจะเลิกเจอจักหน่อยแหละ
ยืมรถนะเด้อว่าซั่นว่า
เฮ็ดแบบเร็วๆเลยนะครับ อันนี้คือกรองดักน้ำสำเร็จไปหนึ่งอย่าง ส่วนน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวเรายังติเปลี่ยน อันนี้เรียบร้อยพอถึงมือครับผมหลังจากนั้น ไอ้เฮามาปิดน็อตตัวเก่านี่ครับผม เนี่ยปิดน็อตตัวเก่านี่ ไม่ใช่หรอ เอาพ่อถึงมือกับพ่อพี่น้อง หลังจากนั้นข้างในนะครับผมน้ำมันเครื่องได้เมดแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องได้ บางทีเขา เปิดไปที่แรกนะครับผมน้ำมันเครื่องตอนนี้ได้เมดแล้วนะครับพี่น้องเอากันปิด เอาจุกปิดเลยนะครับผม ปิดเลย ล็อกเลยนะครับอันนี้ เอาเข้าถึงเครื่องมือ หลังจากนั้นอันนี้คือเป็นเครื่องมือถอดกรองนะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือถอดกรองที่เขาเฮ็ดขึ้นมาเองครับผม ตรงนี้ เป็นตัวจับกรอง เป็นตัวจับกรองเลยพี่น้อง เฮ็ดขึ้นมาเองครับผมเครื่องมือตัวนี้ เฮ็ดเอาของมาเมืองกรองดู ของมา เห็น
นี่ยังอีกเนี่ย
เรื่องอะไรเครื่อง
โอ้ยมันจะเห็น
พี่ไอ้มาทางพี่ ครับผมส่วนกล่องตรงนี้ก็เป็นโซ่นะครับผมเพื่อเข้าสีมาค่ายกล่องออกนะครับผมอันนี้เป็นเครื่องมือเข้าครับผม <coughs> อันนี้เขาก็เฮ็ดเองนะครับพี่น้องอันนี้เขาก็เฮ็ดเองเด้อโซ่นี่ สิได้มาเมืองกันเลยครับผมว่ามันสิไปยังไงไหม มันสิค่ายออกได้ยังไงนะครับผมเขาก็สิ เตรียมเครื่องมือมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเขาสิค่ายออกเดี๋ยวผมสิได้ค่ายออกเลยนะครับผมอันนี้คือเป็นตัวจับกล่องเลยพี่น้องนะครับผมอันนี้ก็เป็นกล่องครับผมนี่แหละกล่องน้ำมันเครื่องนี่อยู่ตรงนี้อันนี้โซ่อันนี้เขาเตรียมมาโดยเฉพาะครับผมเฮ็ดสำหรับการถอดกล่องครับผม อันนี้กล่องใหญ่นะครับผมเขาก็ต้องเล่ได้โซ่ใหญ่ครับผมกันที่ประมาณนี้ อันนี้เขาเฮ็ดมาขันมัน เนี่ยแป๊บเดียวได้พี่น้องเฮ็ดง่ายๆ ออกแล้วนะ หลังจากนั้นเขาก็มือหมุนเลย หน่อยนะเด้ออันนี้ก็เป็นการเติมน้ำมันเครื่องนะครับพี่น้องเติมน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องตัวนี้ใส่ 12.9 ครับผมแต่ผมเติม 13 ไปเลยครับ ถ่ายภาพนิ่งไว้เขานั่นไปมึง เอามาเลยครับ
นี่ครับนี่ครับบรรยากาศเตรียม ไอ้มันเครื่อง บอกงั้นลูกน้องเทวดาบอกงั้น น้องเทวดา เทวดาเตรียมเงิน
ฝาก็เปิดไปเห็นได้ไหมล่ะลูกพี่ โอ้ยเปิดฝาไปเห็นได้ไหมเนาะ
ช่วยกันทำมาหากินได้ไหมล่ะ
มันก็เปิดฝาไปในฝาแล้วเนาะ
บอกว่า
เนี่ย ลูกพี่มาตรฐานนะว่า
เฮ็ดก่อนกับชิว่าอีกเลยเนาะ
เดี๋ยวก็ที่ว่าไอ้ยังก็
ผู้ดี
ครับเดี๋ยวที่ว่าขับรถไปก็ที่ว่าไอ้ ลูกพี่รถมันขึ้นมาเรียนนี่ว่าเด้อมึงใส่เกียร์ไปละโอ้ยลืมใส่เกียร์ตัวนี้ที่ว่าดิ
อันนี้เฮ็ดเองไม่ต้องไปจ้างพี่น้องเฮ็ดเองไม่ต้องไปจ้างครับผมนี่นะแบบง่ายๆไปเลย นี่เฮ็ดให้มันขัน
ทางเฮานี่440,000ก็พอเปลี่ยน
เป็นว่าเปลี่ยนได้เพียสิ
มัน120,000เปลี่ยนแล้ว140,000กว่าแล้ว
อันนั้น120,000ท่านผมเปลี่ยนแล้ว
นั่นที่ก็บ่เปลี่ยน
มันบ่มีเวลาแล้วเมื่อวานก็แล่นงานวันเสาร์ก็แล่นงานวันเสาร์วันขี้ขลาด
ถ่ายแบบไปเขาไป
มาแล้ว
เดี๋ยวก็บอกเขามาเปลี่ยนแล้วไม่รู้ว่าถามว่าถามเราก็ดูบอกเลย เดี๋ยวเขาก็ถามเอาก็ เรียบร้อยครับผมอันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรียบร้อย ครับผมสำหรับกล่องน้ำมันเครื่องเมื่อกี้นี่ที่เฮาทายออกแล้วนะครับผมเฮาก็บ่ได้เฮ็ดให้เมืองนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมก็คือเฮาใส่ไปแล้วนะครับผมก็ใส่คือเก่านั่นแหละครับพี่น้อง หลังจากนั้นเฮานี่เปลี่ยนนะครับผม ตรงนี้เขาเอิ้นว่า กรองน้ำมันเชื้อเพลิงครับผม อันนี้เขาเอาน้ำมันออกก่อนนะครับ เขานี่เปล่งน้ำมันออกจาก ตัวนี้ก่อน กดไปเห็นคนนั้นไหม
มันมาเทลงคลองเนี่ย
ครับผมอันนี้คือผมที่เปลี่ยนกล่องโซลาร์เซลล์นะครับผมเอาน้ำมันออกก่อนนะครับผมอันนี้คือเป็นตัวปล่อยน้ำมันนะครับ อันนี้เป็นตัวปล่อยน้ำมันเลยพี่น้องอันนี้คือที่เขาต้องปล่อยน้ำมันออกก่อนนะครับผมบางคนก็ปล่อยบางคนก็บ่ปล่อยครับผมได้แล้วแต่เทคนิคผู้ใดนะครับ สามารถเฮ็ดได้ครับผม เพราะว่าตอนนี้มันสิบ่ไหลเพราะว่าผมบ่ทันได้เปิดตัวข้างบนนะครับ มันต้องคายตัวข้างบนออกน้ำมันยังอยู่ไหลนะครับพี่น้องอันนี้คือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผม พอหลังผมคายให้มีอากาศเขาแล้วน้ำมันยังอยู่ไหลออกนะครับ อันนี้ใส่ปากแกเบอร์32นะครับผมใส่ลูกบล็อกเบอร์32เด้อครับผม ถ้าเบิ่งนะครับผมน้ำมันมันอยู่ค่อยๆไหลออก เริ่มออกง่ายแล้วผมก็ใส่มือนะครับผมมัน มาเมืองว่ากล่องมันสิดำบ่ดำครับผมมาเริ่มออกแล้วพอมีอากาศเขานะครับผมเนี่ย อันนี้ประมาณ 20,000 โลเปลี่ยนเทียนึงนะครับพี่น้อง 20,000 โลเปลี่ยนเทียนึงก็ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้พี่น้องประมาณนี้ กล่องนี้ประมาณนี้เด้อครับผมอันนี้กล่องเก่า เนี่ยแล้วก็สิมาเบิ่งข้างในมันประมาณนี้เด้อพี่น้องนี่ ข้างในมันก็สิบ่มีหยังหลายดอกก็สะอาดอยู่ครับผมเพราะว่าเปลี่ยนตลอดนะครับผมเปลี่ยนตลอด เทสเอานั่นมาเอากล่องมาเนี่ย ปกติมันมีฝุ่นเลย
นี่บ่
ปกติมันมีฝุ่น อันนี้มันบ่มี ครับผมเนี่ยอันนี้ก็เป็นกล่องไม้นะครับผมอันนี้เป็นกล่องไม้ได้พี่น้องเนี่ยอันนี้อันเก่าอันนี้อันใหม่ครับผม รถแต่ละรุ่นอาจจะใส่บ่คือกันครับผมลองเมืองแต่ละ รถแต่ละคันนะครับผมแต่ละยี่ห้ออาจจะบ่คือกันได้พี่น้อง ก็ประมาณนี้ อันนี้เขาก็สิแถม นี่ลูกยางมันเอิ้นนี่ยังวะ มันเอิ้นนี่ยังนี่
โอลิง
ครับผมก็สิมีโอลิง เข้าที่ท้ายอันเก่าออกนะครับผมนี่อันเก่านี่อยู่นี่ มีดอยู่เนี่ย เด็ดมีด เอามีดมาเนี่ย
จักเมียดอยู่ไส
ออกแล้วเด้อพี่น้องออกแล้วเอา ไก่เก่าออกเอาอันใหม่ใส่โอลิงครับผม เอาแบบง่ายๆครับผมปกติต้องเอากระดาษทิชชู่ครับผมเช็ดข้างในแต่ว่าตอนนี้อันนี้นะมันสะอาดอยู่ ก็เลยบ่เช็ดนะครับผม ประมาณนี้นะพี่น้องประมาณนี้แล้วก็ล็อกตัวนี้ก็ล็อกกลับขึ้นเลยนะครับผม ล็อกพอถึงมือเราครับผม อันนี้ก็ถึงมือแล้วครับผมแล้วก็ ตัวนี้ตัวหมุนปิดน้ำมันนะครับ อันนี้ก็โอลิงครับผมหัวจุกน้ำมัน อันนี้โอลิงนะครับ ใส่ได้นี่ อันนี้ปิดฝาเลย
ใช้คนปิดฝาเนี่ย แม่ครับ แน่นอนครับ ครับ
อันนี้ก็พ่อถึงมือพ่อครับผม แล้วก็ตัวข้างบนนี่ถือมาเปลี่ยนครับผมเปลี่ยนโอลิง เขียวๆตกแล้วเขียว
เขียว
เดี๋ยวนั่นไปเอา เห็นป่ะ มา
มันจะบาทชุดเนี่ย
สองขั้นน้ำมันหาว
ฮะ
สองขั้นมือหาว ขั้นนั้นก็เพิ่งเปลี่ยนไปแล้ว
ว้า
ปวดหลังวะ ปวดหลังปวดหลัง ปวดหลังแขว ตอนผมหลังจากนั้นคือเป็นการเรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยทั้งเปลี่ยนกล่องน้ำมันเครื่องครับผมกล่องโซล่าแล้วก็กล่องนักน้ำแล้วก็น้ำมันเครื่องครับผมสี่อย่างเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นรถสตาร์ทบ่ติดเลยครับผมถ้าเกิดเขาบ่มาแยกน้ำมันขึ้นเพราะว่าน้ำมันมันบ่มีนะครับผมเอาไปเบิ่งน้ำมันตรงนั้นมันยังบ่มีเลย เอากล้องไปเบิ่ง
ตรงกล้อง
ครับผม น้ำมันมันยังบ่มีนะครับผมตอนนี้ผมจะแยกให้น้ำมันมันขึ้นนะครับ โอเค
เด็ด
เขาต้องเปิดตัวแยกน้ำมันนะครับผมตัวนี้เป็นตัวแยกน้ำมันครับผม มึงเคยเห็นป่ะ ฮะ
เฮ้ย
ฮะ เราหลอดหนามึงเห็น อันนี้เป็นตัวแยกน้ำมันนะครับ น้ำมันขึ้นไปไปเมืองเลย ขึ้นยัง น้ำมันขึ้นไป ขึ้นไป
กำลังขึ้น
อันนี้เขาแยกจนว่าตึงมือนะครับ สตาร์ทพอติดได้ครับ เขาบ่แยกกัน ขึ้นบ่ได้เฮ็ด
ขึ้น
สองประมาณนี้ มาแล้วไปเจียเลื่อนด้วยใจปะ เอาตอนนี้ก็ตึงแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ตึงแล้ว ตอนนี้ก็ตึงแล้วนะครับผม ตึงแล้วเขาปล่อยให้ อากาศมันออกสักหน่อยนะครับผมปล่อยให้น้ำมันมันออกปล่อยให้อากาศมันออกนะครับ ออกได้เลย ปล่อยให้อากาศมันออกนะครับผม ผมจะปล่อยน้ำมันออกนะครับ งั้นท่าน ต้องปล่อยให้อากาศออกก่อน แน่นนะ อันนี้ก็เอามือหมุนกับพ่อ ต้องเฮ็ดประมาณนี้นะครับยังนี่สตาร์ทติดกับสันบ่ติดเลยครับผม เดี๋ยวเราสิไปสตาร์ทลองเมืองนะครับผมว่ามันติดบ่แขวไปสตาร์ท เอากล่องไปทางมันดู เปิดมัน สตาร์ทนี่มันนี่บ่ทันติดปานใดนะครับผมเพราะว่าเราต้องเหยียบคันเร่งซอยมันครับ เอาไป ต้องเหยียบคันเร่งซอยน้ำนะครับ หน่อยนึงเพราะว่าคันน้ำมันมันบ่ขึ้นครับ เอาแช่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 ไว้ พอแล้วพอแล้ว อันนี้ก็เป็นการเรียบร้อยครับผมในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมครับผมถ้าเกิดติดใจหรือว่าอย่างไรก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเลยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ